สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม Uncle Paul สัพเพเหระจะขอคุยเรื่อง ความก้าวหน้าในการฉีดวัคซีนที่ประเทศเยอรมันครับผม ประเทศเยอรมันมีประชากรทั้งหมด แปดสิบสาม ล้านคนโดยประมาณ จำนวนประชากรที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว จำนวน สอง โดส ก็คือ สิบเอ็ดล้านสามแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบสี่ คน คิดเป็น สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วน ประชากรที่ได้รับการฉีดวัคซีนจำนวน หนึ่ง โดส ไปแล้วจำนวน สามสิบสามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า คน คิดเป็น สามสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ อยากจะสรุปให้ฟังว่าข้อมูลที่ผมได้พูดไปนี้เป็นข้อมูลที่สิ้นสุด เพียงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม โดยมีการฉีดต่อ วันประมาณ แปดแสน โดสต่อวัน ก็คือ แปดแสน คนต่อวัน ประมาณนั้น จำนวน สิบหก รัฐของเยอรมันเรามาดูว่าแต่ละรัฐได้รับวัคซีนกันยังไง นะครับ เรามาเริ่มต้นที่รัฐที่ผมอยู่คือบาเดน วูเทมเบิร์ก ออกเสียงยากหน่อยครับ บาเดนวูเทมเบิร์ก ก็คือ สามสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ สามสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่ารวม คนที่ ได้รับทั้งสองโดส หนึ่งโดสด้วยกันก็คือ สามสิบเก้าจุดสอง รัฐบาเยิร์น บาเยิร์นก็คือเป็นที่ที่มีเมืองมิวนิก ที่มีชื่อเสียงอยู่ก็คือ สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม รัฐเฮสเซนคือที่เป็นที่ตั้งของสนามบินแฟรงก์เฟิร์ต ฉีดไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้ว ที่ เบอร์ลิน ก็คือเมืองหลวงฉีดไปแล้ว สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และก็เมืองบรันเดนบวร์กซึ่งอยู่รอบบริเวณของเบอร์ลินอีกทีฉีดไปแล้ว สามสิบสี่จุดเก้า รัฐซักเซน ฉีดไปแล้ว สามสิบสี่จุดหก รัฐ ซักเซนอันไฮต์ ฉีดไปแล้ว สามสิบแปดจุดสอง รัฐนีเดอร์ซักเซนฉีดไปแล้ว สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และก็ เบรเมนก็ถือเป็นอีกรัฐหนึ่งเป็นเมืองหนึ่งเป็นรัฐหนึ่งเลยฉีดไปแล้ว สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง รัฐ แมคเคิลบวร์กพอฟมันฉีดไปแล้ว สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครับผม แล้วก็รัฐ ฮัมบวร์กหรือเป็นเมืองฮัมบวร์กก็ได้แต่มันเป็นอีกรัฐหนึ่งเอกเทศเป็นเมืองเล็กๆแต่ถือเป็นรัฐซึ่งในเยอรมันนี้จะมีประมาณ สี่เมือง ที่ เป็นเมืองเล็กๆแต่เป็นรัฐ เฉพาะของตัวเองก็จะมีเบอร์ลิน ซาบรุเคน เบรเมน และก็ฮัมบวร์ก ฮัมบวร์กฉีดไปแล้ว สามสิบแปดจุดหนึ่ง ครับผม แล้วรัฐชเลสวิก ชเลสวิกโฮสไตน์ฉีดไปแล้ว สามสิบหกจุดห้า แล้วก็รัฐทูริงเกนฉีดไปแล้ว สามสิบหกจุดแปด รัฐ ไรน์แลนด์ไฟลซ์ ฉีดไปแล้ว สามสิบแปดจุดสอง ซาบุคเคน ฉีดไปแล้ว สี่สิบสามจุดเก้า แล้วก็ มีอีกรัฐหนึ่งที่เป็นที่ตั้งของเมืองโคโลนที่เราได้ยินกัน แต่ที่เยอรมันนี่เขาจะเรียกเมืองเคิร์น เขาไม่เรียกโคโลน เขาเรียกเคิร์น ฉีดไปแล้ว สี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับผม นั่นคือ จำนวนทั้งหมด สิบหก รัฐที่ได้ฉีดไปแล้ว ก็คือถัวเฉลี่ยรวมไปแล้วทั้งประเทศ ทั้งประเทศฉีดไปแล้ว สี่สิบสี่จุดสี่ ล้านคน ฉีดไปแล้ว สี่สิบสี่ สี่สิบสี่จุดสี่ ล้านคน คิดเป็น สามสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรจำนวน แปดสิบสาม ล้านคน ถือว่า มีความก้าวหน้าไปอย่างมาก ผม ก็หวังว่าจะเป็นหนึ่งในนั้นเร็วๆนี้ ซึ่งผมได้นัดฉีดวัคซีนไว้แล้วในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาที่จะถึงนี้ ของ BioNTech ครับ แล้ว วันที่ฉีดถ้าเป็นไปได้ จะขออนุญาตเขา ถ่ายวิดีโอนิดนึง ถ้าเขาอนุญาตนะ ถ้าเขาไม่อนุญาตก็แล้วไป ก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่าเป็นยังไงบ้าง หากชอบคลิปนี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผม Uncle Paul สัพเพเหระด้วยครับ สวัสดีครับผม